อยากสูงมากๆนี่ต้องกินแคลเซียมนะ
เอ้เขาบอกแคลเซียมกระดูกแข็งแรงไม่ใช่สูง
อ้าวเหรอฮะ
มึงก็พูดเปิดสิครับ
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้กลับมากับ Dead Space 2 ใน part ที่
ที่
7 หรือเปล่า
น่าจะเจ็ดน่าเจ็ด
7ครับใน part ที่ 7 นะครับ
โอเคใช่เจ็ดเจ็ด ครับ
หลังจาก หนุกหนาน
ลงดาว
กันไปนานนะ
ครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม
ครับ ท่านก็ลุยกันเลยดีกว่าฮะ
ครับ ครับ เลยนี่อยู่อีสานนะฮะ
ครับ เล่นบ่อยแล้วรุ่นนี้
พรุ่งนี้กลับไปเล่นที่บ้านไป
สครับนี่แบบ scavenger bot ผมกลับมาแล้วเพื่อน
เหมือนกันเพื่อน เติมเลือดเติมเลือด
ไม่เอาครับ เติมไว้เดี๋ยวรู้สึกว่าวันโทรศัพท์ผมยังเยอะอยู่ไม่ต้องเติมเท่าไหร่ครับ
เลือดครับ
ค่าโทรก็เหลือประมาณ300
เลือดครับไอ้สัส
อ๋อผมได้ยินว่าเติมเฉย
ครับ
ๆครับ นี่เรามาทำอะไรครับเนี่ย
ก็ตามหาเอลลี่ไงจากที่เมื่อกี้มันบอก ทุกสองคนนี้มันคิดว่าเอลลี่ตายไปแล้วแล้วก็บอกเป็นไปไม่ได้
อ้าว เอลลี่ไม่ได้อยู่กับโจครับ
หึอ๋อนั่นมันโจเอล
เอลลี่ไม่ได้อยู่กับโจ
นั่นมันโจเอล
ตกลงมาอ่านว่าโจหรือโจเอล
ไม่รู้ ผิดเกมแล้ว
Fires. Stay close to the fires. What? I got it!
ครับ
รู้สึกเสียงเกมผมเบาไปนิดนึงทางสเตนฮะ
กูเจอได้ medkit ว่ะ ก็คือจากเมื่อกี้มันบอกว่าดาวมันอุณหภูมิต่ำนะให้อยู่ใกล้ไฟเอาไว้อุณหภูมิได้สูง
ครับ
ให้ดูมุมด้านหลังไว้
อยากสูงมากๆนี่ต้องกินแคลเซียมนะ
เอ้เขาบอกแคลเซียมกระดูกแข็งแรงไม่ใช่สูง
อ้าวเหรอฮะ
โอเควิ่งได้ละเอลลี่ไม่
เอลลี่ไม่
พวกเราต้องลงไปด้านล่าง เจเคฉากอลังการ
อย่างกับสกายริม ไปลงล่างครับ
อุ้ย
โอ้โห
อะไรครับ
คาดว่า
ยานตก
กด E
E E E รัวๆรอดไหม
กดเลย
ครับ
ดีออก
ทำไมหน้ากูมันโหดจังวะ
ทำไมผมไม่มีหมวกครับเป็นคนเปิดเผย
ต้องเปิดเผยเกือบตายแล้วมึง เฮ้ย หน้ากูนี่ยังโหด
ผมเห็นกระสุนครับ
มันบ้าไปแล้วมันไม่มีอะไรเลย มันน่าจะมีพวกสัตว์
มันต้องมีอะไรสักอย่างดิ
ใช่ เป็นไรเอามือปิดหน้าขี้อายอ่ะ
เปล่าครับ รู้สึ
รู้สึกเซ็กซี่
กว่าแสงมันแรงไปฮะเลยต้องเอามาบังๆนิดหน่อย
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
อ้าวคุณ มันจ้าซะเหลือเกิน
โอเค เก็บกระสุนไหลทาง ทางโล่งๆแบบนี้
แต่ถ้าอยู่เหนือเนินเหนือเนินจากนั้นอาจจะเป็นคอทางนะฮะแล้วก็เป็นหัวทางต่อไป ทางนี้ไปไหนวะเนี่ย
เอาตูดได้ไหม เอ้ย
ไม่ครับ
เอ้ยเดี๋ยวอุณหภูมิร่างกาย
ผมเพิ่ง25เอง
มัน25มันสีเหลืองและสัตว์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เดินหาไฟครับ
โรเตเตอร์ไม่ขึ้นด้วย
Ellie!
เอลลี
นี่ครับไฟ
่
Ellie!
เอลลี่
เอ้ยอยู่ไหน อ๋อผิงไฟอ่ะ
ไม่อยู่ในนี้ฮะ
อุ้ยอ้าว
ไม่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 ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ป้า
ขุดเพื่อนรักนักขุดทอง
ไม่ใช่ว่ะ
เอาสวัสดี
นี่มันไอ้นั่นไม่ใช่เหรอไอ้คนเล่นเกม
เออเด็กติดเกม
เด็กติดเกมไปแบบ โอ้ยเอาแล้วเอลลี่ไปไหนฮะ
ครับ
โอ้โห
อ้าวเราด้านหลัง
ผมนี่ ผมนี่อยากจะเผยแพร่ครับ
มันปิดเฉยเลยด้านหลัง ชีวิตต้องก้าวเดินต่อไป
เนี่ยผมอยากเผยแพร่เนี่ย ผมเจอแชร์
เอ้ยนี่ไงมีไฟล์เสียงเนี่ย
ไฟล์เสียง
เนี่ยดู
Isaac, if you
อาแซก
ไอแซค
find this, God,
ถ้าเธอเจอนี่
We're freezing to death out here.
พวกเราเจอหมาป่าแล้วนะ ฉันจะไปแป๊บนึง
Way to find some shelter.
พวกเราจะไปหาที่พักสักที่หนึ่ง
แล้วฉันจะทิ้งพลุไว้เหรอ
อืม
โอเคตาม flare
ครับ flare
flare นี่ก็พลุนะฮะ
ไอแซคได้โปรดมีชีวิตอยู่
ใช่ป่าวะใช่พลุ
ใช่ใช่ใช่มันบอกมันจะทิ้ง flare ไว้
I told you she made it.
ฉันบอกแล้ว
แต่ถ้าอยู่บนเครื่องบินนี่จะ
เธอทำได้ เฮ้ย
อุ้ย
เออเป็นไรฮะ
ปูอลาสก้าฮะ
จะออกไปแตะขอบฟ้า
แต่เหมือนปูอลาสก้าไม่เข้าใจ
<laughs> แล้วทำไมเมื่อกี้กูปิวเหมือนเศษขยะเลยวะ วิ่งเหมือนตัวอะไรผ่านฉากไปอะ
We are definitely not alone down here.
เราไม่ได้อยู่ที่นี่ คนเดียวแน่ๆตัวอะไรวะน่ะ
What is this? That thing could be anywhere. Ellie
นี่ไง
ไอ
had to come
กู
ตัวหานั่นมันจะอยู่ที่ไหน
this way.
ก็ได้แล้ว น่ะ
Come on, we can follow the pipeline.
ครับ
เราต้องหาเอลลี่โอ้โหเป็นผู้ชายที่รักเมียอย่างนี้ขนาดนี้
ครับ ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวไงมีกูอยู่ด้วย
เดี๋ยวไอ้รถนี่ทำอะไรได้อะ
เราต้องรีบซื้อเพราะคนรถ
โอ้โห ไม่ครับเดี๋ยวโดนหักหลัง
ช่วงนี้ stream Winter Tale นะครับ เข้า บ้าน
Winter is coming
อืม Welcome to Steam Sale Stranger เก็บครับ
โอ้คลิปเยอะเนาะ
ครับทำอะไรปั่นไฟเห มึงกดอย่ามาบังดิ
You're listening to Aloha Station,
ถ้า คุณกำลัง
broadcasting to all the troops out there wherever you are.
ฟัง Aloha Station
Remember, boys, the
มันอยู่ฮาวายป่ะวะ
อะไรวะ เมื่อกี้มึงพูดอะไรวะ
ผมมัวแต่ Aloha Station อยู่อะ
ครับเฮ้ย ใครอ่ะ
ผมเปล่า
กระทืบศพเอาไปไหนอ่ะ
เล่นเจอพลังงาน
ไปไหนไปไหน
เดินเล่น
อ๋อ The Family
อ๋อทางขึ้นเนี่ย
ทางขาดครับ
ทางขาก็เอากาวมาเชื่อมเนี่ยครับ
เชื่อมนี่หว่า แดกได้ปะ
ยังจะเล่นมุกอีกยิงระเบิดใส่เลย
เฮ้ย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  ไม่เจอกันนานสีสวยขึ้นนะเนี่ย
อะไร
ระเบิดชิปไม้
อ๋อ
แล้วเป็นไงเพื่อน ทำ
เพื่อน
อะไรอยู่นั้นน่ะ ไม่ขึ้นมา
เออผมกำลัง ออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขนนะ
ออกกำลังกายกล้ามเนื้อซิทอัพเหรอหนึ่งสองหนึ่งสอง
ดึงข้อเอ้ยกระหันลมแล้ว ใช่ปะวะ
ขี้อายเลย มือบังหน้า
ผมมันจ้าซะเหลือเกิน
ใจอะไรไม่มีแสง
มองข้างบนเนี่ย
เคลียร์ วิชชิ่ง เป็นที
เฟี้ยงระเบิดเฟี้ยงระเบิดเฟี้ยงระเบิด นี่เฟี้ยงระเบิดไปด้วย
แปลเอาเอ้ยไม่ได้ดิแฟลชแบงเอา เอ้ยอย่าตกใจสัตว์ ทำไมมันมืดวะ ปั่นไฟก่อน
สงสัยไม่มีคนจ่ายค่าไฟอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โหปูอลาสก้า
อะไรผ่านหน้า
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเดี๋ยว scavenger bot อยู่ในเบนซ์โอเค
เบนซ์ ไปทำอะไรในรถอะ อย่างเงียบสิใจคอไม่ดี มีเสียงเอลลี่ เมื่อกี้แปลว่าอะไรครับ
Ellie, is that you? Are you in range?
ครับ
เอลลี่เธออยู่ในระยะไหมเมื่อกี้เขาถาม แต่ก็ไม่มีเสียงตอบนะครับ คุณมึงครับมานี่หน่อยครับ
ทำไมครับ
อยากลองอะไรมานานแล้ว
ไม่ลองดีกว่าครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่ฮะ อือหือ
<laughs> Safety guard นี่ อุ้ย
อุ้ย
<laughs>
ไปเหอะไปเหอะ
กระเด็นเป็นเศษชิ้นเนื้อเลย
เนื้อเรื่องหน่อยครับเนื้อเรื่องหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวตัดฉากไปที่ไอ้ตรงเมื่อกี้อีกรอบนึงนะครับ โอเคครับแล้วก็กลับมาที่เดิมแล้วนะฮะไปกันต่อเลยครับ
อู้ อู้
เป็นไร
เดี๋ยวจะเพิ่งไปเปิดประตูให้หน่อย
เปิดแล้ว backflip เพื่อ
เพื่อความเป็นดีและความเท่
ครับเรียกลิฟต์
เพื่อความล็อก
ต้องเป็นเด็กกด
เพื่อความ
ลิฟต์อีกแล้วเหรอ
ถอยไปเลย
ไม่ช่วยงานกันเลย เออ
ไปฮะ
ไปแอสแซกเป็นวิศวะหาทำ
เด็กกดลิฟต์ชัด
อืม ระหว่างนี้คุณจะหนาวตายไหมเนี่ย
ๆ หน้า หน้ามัน
หน้ามันโฉด นี่โคตรโฉด ต่อรอ ทานอีกแล้ว
ระวังตัวต่อยครับมุกนี่เก่ามากเลยนะ ต่อระวังตัวต่อย
ช่วงนี้ ช่วงนี้ลด11 บาทไปหาซื้อได้ อุ้ย
โอ้โหนี่ไงปูรัดก้า
ตกใจ อ๋อ
หรือมันจะไม่ใช่ปูรัดก้า
ไม่รู้ครับจะอะไรก็ช่างมันเถอะ
God damn it! Clark, you all right? Yeah, I think so.
ปูมันต้องมี
แล้วทำไม
แปดขา
That thing has it in for us.
พื้นมัน
ทำไมพื้นมันสั่น
We can't stay outside much longer.
นะ
We have to keep following the pipeline. Come on!
โอ้โห นะครับ
อืม รุนแรงไปปะวะ
ไม่รู้อะ
อุ้ย ขอบคุณครับ อืม อะไรมาคุณระเบิดหมด
เดี๋ยวผมว่าตรงนี้เรายังไม่สำรวจเลยครับเดินขึ้นข้างบน
คุณมึงมานี่ก่อน อะไรอ่ะ
ผมอยากจะลองเดินสำรวจข้างบนดู
ตรงนี้
ฉากมันตันปะวะ
เออใช่ตรงนั้นรู้สึกมี shelter อยู่
ใช่ครับ
รีบ รีบไปรีบไป
ใช่ครับ shelter เลยครับ
แล้วอยากจะบอกนะว่า
เป๊ะครับ
ผมก็เล่นจบมานานแล้ว อาจจะเลือนลางบ้าง ไม่ใช่16องศา เร็ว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 
เข้าถึงแล้วครับปั่นไฟแล้วครับ
ไม่ไหวเลยเพื่อน อ่า
เย้ขึ้นแล้ว
อโลฮาหรือเปล่า
คอมเพรสเซอร์ครับ ฮัลโหล ฮัลโหลห้าอีกเปล่า
อโลฮาก็อโลฮาแปลว่าสวัสดีนะฮะ
นั่นแค่คอมเพรสเซอร์
ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่
เออ
ของภาษาฮาวาย
ฮาวายนี่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนรับนะ โอ้ไม่รับอ่ะ
ไม่รับครับ
ใส่เสื้อแดงค่อยเหมือนไปรษณีย์เลย
เราหยิ่งเราหยิ่ง เดี๋ยวเจอไอ้สิวเดี๋ยว
เดินธรรมดาไม่ได้ฮะ
เจอไอ้สิวเดี๋ยวส่งให้ รับนะ
รับนะ
ตูม เจอบันไดอ่ะปีนขึ้นปะ
บันไดนี่เป็นบริษัทผลิตโมเดลป่ะครับ
ครับ กันดั้มไหมมึง
เอาเป็น
กันดั้มไหมล่ะมึง
ถอถอถอ ปีนนะปีน
ย่าเป็นลิงเหรอ
ไม่น่าใช่
ปีน ปีนเพื่อมาเก็บของหรือเปล่า แค่เนี้ย
ผม คาดว่าอย่างนั้นนะ
แล้ว
เราต้องเข้า shelter ป่ะครับและเดี๋ยวดู objective ดู objective ก็ไม่ได้
มี verb มี objective แล้วก็ต้องมี subject กับ verb ป่ะครับ
ครับ
ครับ GMT ภาษาอังกฤษหมดแล้วครับ
อ่ะ
อุ้ย shit
นี่มันเป็นเต็นท์เลย นี่ไงภาษาอังกฤษไหมล่ะคุณ
<laughs> shit แปลว่าขี้นะฮะ จำไว้
นี่เราเล่นหมดเราได้ความยาก hard นะครับทำไมดูมอนมันปัญญาอ่อน
หรือปืนกูโหดวะ
ไม่รู้ว่า plasma cutter ตัดจะเข้าเลย
<laughs> ผ่านไปอีกแล้ว Aloha Station
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซาวมันซ้ำป่ะวะ <laughs> Aloha Station เนี่ย
เออ ก็ถือว่า
อ้าวแล้วลืมเดี๋ยวอ่านใหม่อ่านใหม่อ่านใหม่ อ๋อคนละอันครับเมื่อกี้มันพูดถึง troop อะไรสักอย่างด้วย
YouTube
กองกำลังอะไรสักอย่าง
เสียงมาโอ้โห
โอ้โห วิ่งมาแต่ไกลเลย ดู เพื่อนเรามาฆ่า Necromorph หรือเปล่าเนี่ยทำไมเพื่อนอาวุธเพื่อนนี่มันโหดร้ายจริงเลย
เราเป็นทหารไงเราต้องแบบ
เรามาตามหาเอลลี่เหรอใช้ plasma cutter น่ารักน่ารักเกี่ยวผมสิครับ
ได้ มา cutter challenge ระหว่างนี้เราก็
ไม่ครับผมชอบกินกาแฟมากกว่า
กูชอบกินนมเย็นเออ นั่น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 มาละมาละเห็นไหม
พื้นนี่สั่นมาเลยกี่ลิตรเนี่ย
อืมอ่ะ มันจะไปไหนอะ
ขึ้นมาสิ
<laughs> ไปหามึงไง
ระวังหลัง
คันหลังใช้ซีมาโอชั่น
โดนตบฟรีเลย
อัดคลิปไหม เอ้ยเอ้ยยังไงยังไงก็ต้องอัดคลิปลง
อะไรครับ
YouTube อยู่แล้วนี่หว่า
ทำไมฮะไม่เข้าใจ
เมื่อกี้โดนตบไง
โดนตบ
อืมโดนกระทืบด้วยอ่ะ
โคตรโฉดอ่ะแฟร์ทางนี้
สกาเวนเจอร์
แสดงว่าเป็นคนนั่น
คนไม่ดี
ทางไหนต่อเนี่ย
เข้า shelter
shelter อ๋อ แสดงว่าเจอแฟร์นี่แสดงว่าเป็นคนที่ยุติธรรมนะ
ครับ สครับ
ผ้าพันคอ
แย่งกันเปิดทำไมวะ <laughs> มึงก็เปิดไปดิ อ่ะเปิด
มันเปิดไม่ออกอ่ะมันบอกว่าเวเตอร์
เอา เออ
ไม่ก็เปิดไม่ได้
โอ้ย อืมอ่ะปัดฝุ่นปัดฝุ่น
อ้าวนั่นมันลุง
ลุง ง่วงกลับไปนอนผ้าได้ลุง บัคเกิล
Isaac.
แอสเซก
Well, I'll be damned.
พวกเราสุดเละแล้ว
Where is everyone?
ทุกคนไปไหนครับ
ทุกคนไปไหน
Headed for a research facility up the range.
เข้าไปที่โรงงาน ค้นคว้า
We found snowsuits,
ไปหา ชุด
but there weren't enough to
กันหนาวซะ
ไปหาชุด
go around, so
หนาวซะ
บัตรแต่มันมีไม่พอ
I decided to stay behind.
ฉันเลย ต้อง
There might be more down in the basement.
เสียสละ
มันอยู่ชั้นล่างนี่แหละ
ลุงยังรอ
The elevator shot.
ลุงยังรอฮะ
We heard something scratching around down there,
ลิฟต์มัน เสีย
so we didn't.
ฉะนั้นพวกเราต้องหาอะไรมาซ่อมมัน แต่ว่าเราไม่ได้เช็ค
ผมว่าผมเจออะไรเนี่ยครับ มาดูเลย
ครับบัคเกิล chapter 9วันวาด
chapter 9แล้วเหรอ ต่อเลยไหมครับ หรือว่า
part หน้าดีกว่าไหม
part หน้านะครับ งั้น
ครับ
ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับวัน
ราดหน้านี่อร่อยไหมฮะ
ราดหน้านี่ต้องอะไรวะ เดี๋ยว
ก็พอ
มันเคยมีราดหน้า
ก็พอเถอะเนาะครับ สำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับ
ครับ สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับ